สวัสดีค่ะไหนน้องเนยหันมาหน่อยเร็ว อ่ะมาเป้มาเป้มาเป้ นี่วันนี้น้องเนยพาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาด้วยใช่ไหม When you have น้องเนย run to the temple on มะปราง at อยุธยา and thank you very much for the translate for น้องเนยและน้องอาโปค่ะ <laughs> เอาล่ะ และนี่คือความสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ระวังนี่ไงนี่ไง
ไม่เอา เนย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 
นี่ไง
เนยเนย
เนย
เนยเนยเนย
นี่ไง
อ๋อผิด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 
เนยจดแล้ว น้องเนยต้องจดอีกแล้ว <laughs> นี่
โอ้สงสารโยฮันนะน้องเนย ไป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 
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเนยกับน้องโปไปพักแป๊บหนึ่ง
บกมือก่อนบกมือก่อน นี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาระวังน้องเนยระวังโยฮันนะ
ไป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  ไปไปสงสารโยฮัน
น่ารักสุดๆ แล้ววันนี้ค่ะ
ระวังนะ
นอกจาก
อ๋อเหรอ เหรอ
เห็นอาการจากเมื่อกี้แหละ
โยฮันเดินไปตด ก็เลยยังไม่มาขำขำขำตัวสั่นเลย
อ่ะ
โปอ่ะ
ยังไงคะ
เตรียมตัวมาทั้งวันเพื่อเต้นเพลงนี้เลยนะ อยากเป็นที่พักหิวใจ อยากเป็นที่ซับ หัวใจเดี๋ยวล้มหรอก
โอเคอะแล้วเมื่อกี้แอบเห็นทุกคนเนี่ยทำตามกันด้วยหมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเก็บความประทับใจนี้เอาไว้ให้น้องเนยกับน้องอาโปด้วยการถ่ายเซลฟี่กับทุกคนหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆอ่ะเดี๋ยวเราขออาโป1 2 3สวัสดีค่ะ แป๊บเดียวเอาระวังน้องเนยระวังโยฮันนะ
ไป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  ไปไปสงสารโยฮัน
น่ารักสุดๆแล้ว เอาละค่ะ ขออนุญาตเริ่มได้เลยนะคะ แถวแรก แถวแรกแถวซีแคทก่อนนะคะ พี่รู้ว่าน้องเนยรออยู่ ให้น้องเนยจัดการกับในตอนเล่นเกมของเรานี่แหละ โอเคไหมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องเนยได้มาเล่นเกมกันเมื่อกี้
อ่า
พี่อโปน้องอโปของเราได้มาแชร์ความประทับใจทั้งหมดทั้งมวลแล้วอย่าลืมนะคะ ไปสุขทันทีแล้วไปตามรอย เก็บกันให้ครบได้เลย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องเนยแล้วก็น้องอโปของเรานะคะ ได้มาเล่นเกมด้วยกันหน่อย น้องเนยพร้อมนะ <laughs> โอ้ย โอ้อันนี้รู้แล้ว อ๋อตอนที่มันว่ายน้ำอ่ะ
ตัวที่ว่ายน้ำเหรอ
ว่าย มีหนวดมีหนวด มีหนวดแล้วก็ว่ายน้ำ
ปลาหมึกเหรอ
นี่ไงนี่ไง
แมงกะพรุน
ท้องมันงอมันงอมันงอ มันมีขา
กุ้ง กุ้งเหรอกุ้ง
อ่ะ กุ้งอะไรกุ้งอะไร
กุ้งแม่น้ำ
อ้าว ถูกต้องค่ะ
ไหนไหนไหนทำท่ากุ้งใหม่ทำท่ากุ้งใหม่ นี่ นึกว่าโฆษณาแบบว่า slim fit อะ แบบว่า slim slim อะ
เออก็เหมือนอยู่นะ ต้องเข้า นี่ไง น้องเนยค้างแล้วพร้อมแล้วทุกคนต้องทำท่าด้วยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ อย่างนี้เป็นท่าโกรธค่ะท่าน <laughs> เป็นท่างอนเป็นเอกลักษณ์ของน้องเนย นี่อย่างนี้ด้วยค่ะท่าน2 นิ้วค่ะแล้วก็คว่ำลงแบบนี้ค่ะหงายแบบนี้ จดใช่ค่ะ
เนย signature แล้ว
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับรองผู้ว่าการด้านการศึกษา
โยฮัน
จริงเหรอคะชื่อโยฮันเหรอคะ
น้องชื่อโยฮันปันเป๋
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
นี่ นี่นะ
ตามเทรนเลยตามเทรนสุดๆ
ผมจะเป๋ๆหน่อย
นี่ดูสิ
นี่
น่ารัก มีชื่อจริงด้วย ใครรู้ชื่อจริงบ้าง ใครรู้ชื่อจริงน้องโยฮันบ้างคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนยเนยโยฮันผมร่วงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้า โยฮันกินผงชูรสเยอะไปนะเนี่ย ไม่ได้แล้วน้องเนยต้องปรุงอาหารให้โยฮันหน่อย
โยฮันต้องพักผมชู
ไหมน้องเนยอ่ะ เนยพี่ ชอบทานทุเรียน อันเนี้ยเป็นทุเรียนป่าละอูที่อร่อยมากๆ ก็คืออยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์กินหัวหินนะคะ อ่ะระวังเดี๋ยวแฟนคลับว่าเดี๋ยวกวน น้องเนย น้องเนยชื่นใจมาก ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
พี่โปดมบ้าง เข้าจมูก
อย่ายื่นมาไกลเลยนะ หอมหอมไหมหอมไหมกินไหมอ้าปาก
Happy.